สวัสดีครับ พบกับผม A9C นะฮะ อยู่ในเกม pubgmobile นะครับ วันนี้เราก็จะสอน 5 เทคนิคยิงปืนให้แม่นขึ้นนะครับ เทคนิคที่ 1 ก็คือนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ กระโดดขึ้นไปที่แปลนข้างบนนะครับ แล้วก็โดดแล้วก็ลงมาแล้วก็ยิงที่เป้าไปนะครับ ให้ทำซ้ำๆนะครับ ทำซ้ำๆประมาณ 5 นาทีนะครับ ให้ชินนะครับ สำหรับครั้งนี้ก็ได้ประโยชน์นะครับ เพราะว่ามีคนได้ผลนะครับกับการที่ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่ามีคนเอาไปใช้ได้หลายแบบทุกที่นะครับ ทุกที่มีศัตรูแบบนี้มีอยู่ตลอด โดนชาร์จโดนอะไรเอาไปใช้ได้นะครับ นี่ครับ ทำซ้ำๆนะครับ ประมาณสัก 5 นาทีนะ เข้าห้องซ้อม แล้วก็ทำแบบนี้ ผมว่ามันต้องเจอสถานการณ์แบบนี้แน่นอนครับ เวลาเราเก็บแรงหรือว่าอะไรต่างๆพยายามทำบ่อยๆครับ เทคนิคข้อแรกผ่านไป เราไปชมเทคนิคข้อที่2 เทคนิคที่2ก็คือหลบอยู่หลังกล่องนะครับ แล้วก็พยายามลุกนั่ง ลุกนั่ง ขึ้นสโคปให้ไว แล้วก็เล็งไปที่เป้าแบบนี้นะครับ เป็นเวลา 5 นาทีเหมือนกันนะครับ ทำประจำนะครับ จนกว่าจะคล่อง รับรองยิงแม่นขึ้นแน่นอนครับผม ดูคลิปไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวครับ มีคนก่อกวนครับ มีคนจะปาระเบิดครับ ขว้างระเบิดไม่เลิกเลยครับ โอ้โห ท่านคนนี้เขาเป็นใครกันครับ เขาทำไมโยนระเบิดใส่ผม โอ้โห ไม่เลิกเลยครับ โอ้โห มาเป็นแมงวันเลยครับ ยัง โอเคครับเขาไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำซ้ำๆนะครับ ยิงประจำครับรับรองยิงแม่นขึ้นแน่นอนครับ นี่ครับ หลังกล่องเหมือนเดิมครับ แต่ระยะนี้มันจะไกลหน่อยครับ เราต้อง ใช้ไจโรช่วยนิดหนึ่งครับ เพื่อคุมปืน โอ้โหครับ มี FC มาโบกมือให้ด้วยครับ นี่ครับ เราก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ ยืนตรงนี้แล้วก็ ลุกนั่ง ลุกนั่ง ขึ้นสโคปให้ไวเหมือนเดิมครับ แต่จะเป็นเป้าตรงนู้นครับ จะเป็นเป้าไกล เป็นเป้านิ่ง นะครับผม แล้วก็ยิงสลับสลับ ประมาณนี้นะครับ ทำเหมือนเดิมครับ 5 นาทีครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ทำให้ชิน ทำให้เข้ามือ สลับเป้าให้ไวครับ ปั๊บ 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 ประมาณนี้ครับ เวลาโดนชาร์จ เวลาโดนลุม 3 1 4 1 ก็น่าจะยิงน็อกช่วยเพื่อนได้ประมาณ 1-2 ตัว หรือไม่ก็หมดตีได้ครับ ประมาณนี้ครับผม เทคนิคที่ 5 ครับ เทคนิคสุดท้าย เราก็จะมา เขาเรียกว่าการ เอี้ยวแล้วยิงฮะ สำหรับผมก็กดค้างนะครับ กดเล็งก็กดค้างนะ เวลาเจอศัตรู แอบซุ่มยิงกับเรา 1-1 ประมาณนี้ก็ ออกไปเล็งได้ครับ เพราะเขาจะเห็นตัวเราแค่ครึ่งเดียวครับ ถ้าเราออกไปเยอะไม่ได้ เราจะแตก ทำเหมือนเดิมครับ 5 นาทีครับ ล็อกแรกล็อกแรกครับ ทำแบบนี้จนปวดคอนั่นแหละครับ ทำจนเข้ามือครับ เราเอี้ยวไปนี้เขาก็จะศัตรูเขาก็จะเห็นเราแค่ ครึ่งตัวนะครับไม่เห็นเต็มตัวเขาจะยิงเรายาก ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมเอาไปปรับใช้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Took my innocence without an alibi.